เข้าไปนู้นให้เอียงไปขอบรู
นี่นะครับ
อยู่ข้างในด้วย
ถั่วงอก สวัสดีครับ ผม ตุ้ยเกษตรในบ้านนะครับ เดี๋ยว รอ ทาง Facebook นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำถั่วงอก จาก ถั่วแขกนะครับ จากถั่วแขก นะครับ แล้วก็ถั่วเขียวนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ที่ผมใช้ประจำก็จะมีเนี่ยครับ กระแปรงนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรู นี่นะครับทำถั่วงอกนะครับ แล้วก็โฟม รองนะครับ พอดี FC เขาขอวิธีทำนะครับ ก็เลยเอามาทำให้ดูวันนี้นะครับ นี่ครับลองแบบนี้นะครับ ลองแบบนี้ นะครับ เราจะลองแบบนี้นะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นถั่วงอกจากถั่วเขียวนะครับ อันนี้เป็นเม็ดถั่วเขียวนะครับ เม็ดถั่วเขียว นะครับ อันนี้จะเป็น เม็ด ถั่วแขก พม่านะครับ ก็จะเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ อุปกรณ์ผมก็จะมีนี่นะครับ นี่กระแป้งนะครับ สามารถ นะครับ ไม่ได้ทำกินเยอะนะครับ สามารถประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ถังนะครับ ถังก็ จะเจาะรูนะครับ รอบข้างนะครับ ไม่ให้น้ำขังนะครับ รอบข้างไม่ได้เจาะตูดนะครับ เพราะจะให้น้ำขังนิดนึงนะครับ เพื่อเกิดให้มันเกิดความชื้นนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้เราจะทำถั่วงอกนะครับ ที่ผมทำเนี่ยก็ประมาณ3วันนะครับ ได้กินนะครับ ประมาณ3วันเราก็เก็บได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนการทำอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยว ยกขึ้นก่อน ครับ โอเค นี่นะครับ ดูเห็นว่า ถั่วงอกผมจะใส่ตัวสีเขียวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก3วันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับ เราก็เอาถั่ว แขกนะครับ โรยลงไปได้เลยนะครับ ใครจะไม่ใช้ฟองน้ำก็ได้นะครับ ไม่ใช้ฟองน้ำรองก็ได้นะครับ แต่เวลา เอารากออกเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ จะหว่านลงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ฟองน้ำรองเพื่อเวลาเอารากออกเนี่ยมันจะง่ายนะครับ ถั่วงอกนะครับหรือว่าเมล็ดถั่วแขกเนี่ยแช่น้ำไว้1คืนนะครับแช่น้ำไว้1คืนนะครับ นี่ครับ ก็โรยประมาณนี้นะครับโรยประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้นี่นะครับโฟมน้ำนะครับฟองน้ำปิด ฟองน้ำปิดไว้นะครับ ปิดไว้ ถ้าอยากให้ เมล็ดถั่วงอกนะครับอวบก็ ทับแน่นๆนะครับหาอะไรทับไว้แน่นๆนะครับ นี่เราก็ เอาวางใส่อุปกรณ์ไว้นะครับอันนี้ ทางนี้นะครับจะซ้อน แปลงได้ประมาณ3กระแป๋งนะครับ ทางนี้นะครับ หาซื้อตามท้องตลาดมาเจาะ ก้นได้เลยนะครับก็เจาะก้นแบบนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวตัวโฟมสีฟ้าผมจะใส่เป็น ถั่วงอก ถั่วจักถั่วเขียวนะครับ เรา พยายามกระจายให้มันทั่วๆนะครับ เอาให้มันทั่วๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาฟองน้ำปิดเหมือนเดิม นะครับ ปิดไว้ แล้วก็ เอาเข้า อุปกรณ์ ของเรานะครับ เอาไว้แบบนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับก็ เรียงนะครับ ให้แน่นทับให้หนักเลยนะครับทับให้หนักนะครับ พอทับหนักเนี่ยมันก็จะอวบนะครับนี่ก็ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ของเราไว้นะครับ แล้วก็หาอะไรนะครับมาทับไว้นะครับให้มัน หนักๆไปเลยนะครับแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นนะครับก็ประมาณ3วันนะครับเราก็จะได้ถั่วงอกเดี๋ยวอีก3วันเนี่ยเรามาดูถั่วงอกนะครับว่า จะได้แบบไหนบ้างนะครับจะมีถั่วงอกจากถั่วแขกพม่านะครับแล้วก็ถั่วงอกจากถั่วเขียวนะครับ อันนี้ ก็ เอาไปลองทำดูนะครับเดี๋ยวอีก3วันเรามาดูผลนะครับ
ที่บอก2วันผ่านไปแล้วครับ
มาดูถั่วงอกวันที่2นะครับ นี่ก็คลุมไว้ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับ วันที่2
นี่ก็เริ่มงอกแล้ว อันนี้ใส่ตะกร้านะครับตะกร้า ก็เริ่มงอกแล้ว วันที่สอง เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่วันที่สองนะครับ เริ่มงอกแบบนี้นะครับ นี่ครับ วันที่สอง ข้างล่างนี่ก็จะอวบอันนี้ น่าจะทับไม่แน่นนะครับ อันนี้ถั่วเขียวเอ้ย อันนี้ถั่วเขียว มี เชื้อรา นี่ครับเริ่มงอก ในวันที่สองนะครับ ถั่วเขียว วันที่สองจะได้ประมาณนี้นะครับวันที่สอง ถั่วงอก วันที่สามนะครับ นี่เราจะมา เก็บถั่วงอกนะครับ เก็บถั่วงอก วันที่สาม เราจะมาเก็บถั่วงอก นี่ก็ล้นกระจายแล้วนะครับ ไม่ค่อยเกิดอะไร ยาวมากนะครับ นี่ไว้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไป แช่น้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นถั่วงอกวันที่สามนะครับ นี่ อันนี้จากถั่วเขียวนะครับอันนี้ถั่วงอกจากถั่วเขียว อันนี้ถั่วแขกนะครับ นี่นะครับ ถั่วงอก นี่ก็จากถั่วเขียวนะครับ นี่ครับ ถั่วงอกนะครับ ขาวๆโอ้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปตอบคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับถ้าอยากถามนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ